อ้าวเจอของดีอีกต้น คุณลุงบอกว่าสวยไหมนี่ สวยนะ อันนี้
สวย
เขาเรียกชื่ออะไรคุณลุง
ไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้พิเศษหน่อยครับ วันนี้พี่เล่ได้รับโทรศัพท์ จากคุณป้าท่านหนึ่งนะฮะซึ่งโดยปกติพี่เล่เนี่ยเวลารับโทรศัพท์มันมีไม่กี่เรื่อง คือนอกจากเรื่องงานประกันเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของต้นไม้ ส่วนต้นไม้ก็โทรมาสอบถามเรื่องราคา วิธีการดูแลแต่วันนี้ พิเศษหน่อยครับ คุณป้าโทรมาบอกว่าจเร ช่วยมาเหมาต้นไม้ ที่บ้านป้าหน่อย พอดี ป้ามีเรื่องต้องใช้เงิน เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมป้าเขียวนะครับป้าเขียวไม้ด่าง ลองดูซิว่าจะมีไม้ตัวไหน ถูกใจเพื่อนๆบ้างครับ ไป let's go สวัสดีนะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับพี่เลพามาเที่ยวนะ <laughs> มาเที่ยวชมสวนป้าเขียวนะครับ ซึ่งป้าเขียวก็เป็นคนโคราชนะครับ เป็นคนโคราชอยู่ที่เดียวกับพี่เลเลยนะครับ ป้าเขียวเป็นคนหนึ่งที่ชอบปลูกต้นไม้นะครับ ยิ่งนี่เลย โดยเฉพาะตระกูลดิฟเฟนนะครับดิฟเฟนบาเกียถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกก็อยู่ในตระกูลเดียวกับสาวน้อยป่าแป้ง หรือว่าเศรษฐีวิลสันนะครับ อยู่ตระกูลเดียวกันเลย พญาเสือโคร่งเห็นไหม ได้ยินเสียงป้าเขียว ช้างเผือกโอ้อันนี้คือบ้านป้าเขียวนะครับ วันนี้พี่เลมา เที่ยวเยี่ยมชม แล้วถ้าเพื่อนๆครับป้าเขียวขอบคุณมากเลย เพื่อนๆคนไหนสนใจยิ่งโดยเฉพาะคนโคราชนะครับ พิกัดง่ายๆเลยมทสนะฮะประตู4นะครับประตู4แล้วก็เดี๋ยวพี่เล่ขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ด้วยเผื่อเพื่อนๆที่อยู่ในโคราชนะครับ แวะมาซื้อนะครับ ต้นไม้สวยๆเยอะเลย ต้นนี้เป็นกวักพระพรหมนะครับ เพื่อนๆ กวักพระพรหม ยางอินเดีย ด่างชมพูอันนี้ก็สวย นะครับ ป้าเขียวบอกว่ามีอย่างละต้นสองต้น ส่วนอันนี้เศรษฐีวิลสันของแท้เลยนะครับ เพื่อนๆคนไหน ที่ชอบแบบฟอร์มนะฮะฟอร์มไม้ ไม้เขียวเลี้ยงให้อลังการ กวางใบโพธิ์ตัวนี้ครับ จริงๆอ่ะไม้เขียวสวยๆ ฟอร์มดีๆ ก็เยอะนะครับ โอ้โห อันนี้เป็น บอนดำนะครับโอ้โหไซส์ยักษ์เลย เพื่อนๆคนไหนที่อยากเอาไปตกแต่งสวนนะครับแนะนำเลยนี่ฮะ ไม้แต่งสวนอย่างดีเลยอย่าลืมนะครับ แวะมาเยี่ยมชมที่บ้านป้าเขียวได้ ชอบใจต้นไหนพูดคุยราคากับป้าเขียวได้เลยนะครับ อีกต้นหนึ่งครับที่พี่เลมองมาแล้วสะดุดเลยอันนี้เป็นพลูด่างป้าเขียวอันนี้มันมีชื่อไหม
มีค่ะ
ชื่อว่า
ราชินีหิน
อ๋อเป็นราชินีหินอ่อนโอเค นี่ฮะเราเคยเห็นแต่ ชำไว้ในแจกันเนาะพอลงดินปุ๊บเนี่ยใบเขาแบบ
ใบใหญ่
ใบใหญ่มากสวยมากๆเลย ราชินีหินอ่อน และที่โดดเด่นไม่แพ้กันเลยฮะมองมาแล้วสะดุดเลย เพื่อนๆคนไหนรู้ชื่อเม้นบอกให้หน่อยแต่เท่าที่มองดูเนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นลูกผสม นะครับระหว่างวิลสัน กับเศรษฐีเรือนทองนะฮะซึ่งถือว่าหายากเหมือนกัน หายากเหมือนกันตระกูลดิฟเฟรน ที่เขามักจะเรียกว่าเศรษฐี เรือนทอง เนี่ย นะครับเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีเนี่ย มาช็อปนะฮะมาช็อป มาแบ่ง ตาม
สามารถเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้
อ่ะ
ต้นสูง
<laughs> ป้าเขียวบอกว่าเอาไปขยายพันธุ์ได้ป้าเขียวถ้าไซส์ประมาณนี้ป้าเขียวขายกันอยู่ที่เท่าไหร่
แล้วคุณจะเลตีราคาหน่อย
โอ
เท่าไหร่ก็ได้เลยตั้งแต่มีมาเนี่ยหลายต้นอยู่รุ่นนี้
้ เนาะเนาะ อย่างนี้ครับเพื่อนๆเอาเป็นว่าคนไหนสนใจเนี่ย ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็เม้นบอกพี่เลได้เดี๋ยวพี่เลให้เบอร์ป้าเขียวไว้ด้วยขึ้นหน้าจอปื๊ดเลย
ค่ะ
หรือใครจะติดต่อผ่านพี่เลก็ได้ นะครับส่วนใครอยู่โคราชอย่างที่บอก อยากให้มาเยี่ยมนะฮะอยากให้มาเยี่ยมให้มาพูดคุย พูดจาภาษาต้นไม้กันนะครับเพราะว่าป้าเขียวก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบต้นไม้แล้วล่าสุดเลยป้าเขียวผ่าหัวเข่า <laughs> ผ่าหัวเข่าไปไหนไม่ได้อยู่แล้วอยู่บ้านนะครับอยู่บ้านแล้วช่วงนี้
บ้านตลอด
อยากมีรายได้ด้วยนะฮะอยากมีรายได้จากการ ขายต้นไม้ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ป้าเขียวรักนั่นแหละครับ รักต้นไม้ชอบปลูกต้นไม้
ขยาย เรื่อยๆมันก็ออกหลายต้นเลย
เนาะขยายเรื่อยๆ
เพราะนั่นล่มแล้วน่ะ
โอ้อันนี้มันยาวไปใช่ไหมโอ้อันนี้
อันนี้ต้องตัดอีกได้หลายต้นเลย
เนาะเนี่ยฮะไม้สวยๆเยอะเลย ถ้าเพื่อนๆอยู่ละแวกนี้อย่าลืมนะครับใครยิ่งเฉพาะคนที่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้แล้วอยู่ในละแวกในเมืองหรือในโคราช นะครับอ่างห้วยยางอย่างเงี้ยต้องมาเลย หรือมทสประตู4นะครับมทสประตู4ย้ำนะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้โทรมาถามทางนะครับ
โตแห้งก็เอาท่อนมา เอาท่อนมาฝังดินมันก็ขึ้น
ป้าเขียวเป็นคนโคราชเลยไหมครับ
จ้าคนบ้านนี้แหละค่ะ
อ๋อ เป็นบ้านนี้เลยเนาะ
บ้านหนองบงแหละ
เขาเรียกบ้านอะไร
บ้านหนองบง
หนองบง
จ้า
ป้าเขียวชอบปลูกต้นไม้
ชอบทั้งตาชอบมากแต่ตาก็แกไม่ค่อยปลูกเห็นฉันปลูกแล้วแกก็ไม่ปลูก
<laughs> เออ สวัสดีครับลุงสวัสดีครับอ๋อคุณลุงมีฐานด้วยโอเค คุณลุง ฐานทำได้เยอะไหมเผื่อมีคนสั่ง
ก็ไม่ค่อยได้เยอะ
อ๋อ
แกทำตาม แรงแกน่ะแกปวดขา
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ร้านเนื้อย่างเขาเอาประจำ
คือฐานเนี่ยพูดง่ายๆเหมือนแบบเป็นออเดอร์ประจำที่เรามีถ้าเราก็ขายหมดเนาะ
จ้า
โอเคแต่ว่าต้นไม้เนี่ยถือว่าเป็นการเปิดตลาดครั้งแรกเนาะ
จ้า
เพื่อนๆครับ ต้นไม้นะ
ตรงนั้นแหละพ่อเดี๋ยวแกก็ เปิด
อย่าลืมแวะมาอุดหนุน ป้าเขียวหน่อยนะครับต้นไม้สวยๆเยอะเลย โอเคเดินไปเดินมามาเจอของดีนะครับเป็นตระกูลแอนโทเรียมหรือหน้าวัวใบ อันนี้เป็นแบบเขียวที่เลี้ยงเอาฟอร์มถ้าฟอร์มโตจะสวยมากๆนะป้าเขียวนะอันเนี้ย
จ้ะ
ไม่ต้องกลัวเลยเลี้ยงให้ใหญ่อย่างเดียว
จ้ะ
ส่วนตัวนี้เป็นบัลลังก์เจ้าสัว
คุณเจเลน้ำดอกเขาผสมพันธุ์ไหมหรืออะไรยังเขาทำยังไงหรือเขาออกดอกแล้ว
เหมือนกัน หน้าวัวใบเป็นดอกสมบูรณ์เพศหมายความว่าในหนึ่งช่อมันผสมกันเอง
ว่า ใน อ๋อ
ใช่เกสรตัวผู้จะอยู่ด้านบน
จ้ะ
มันจะเป็นละออง
อืม
นะครับมันจะเป็นละอองเกสร
อ๋ออ๋ออ๋อจ้ะ
ส่วนข้างล่างมันจะเป็นตัวเมียที่
ที่เหรอ
ถ้ามันพร้อมผสมเนี่ยมันจะมีน้ำ
มันนั่นเอง
เออ
อ๋อ
มันจะมีน้ำไอ้นี่ออกมาน้ำเหมือนเป็นฮอร์โมนของเขานั่นแหละครับ
จ้ะ
แล้วก็วิธีการช่วยเขาหรือการผสมเนี่ยไม้พวกนี้ เกสรจะสมบูรณ์ช่วงกลางคืน
อืม
ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งขึ้นไป
อืม
ทุ่มสองทุ่มเนี่ยประมาณนี้เนาะป้าเขียวเนาะถ้าเจอช่อโชคเก้าชั้นก็เอามา แต้มแต้ม
อืม
<laughs> เอาคัตเติ้ลบัดก็ได้
จ้ะ
เอออันนี้วิธีการขยายพันธุ์
ยางอินเดียฉันซื้อมาต้นหนึ่งฉันแยกขยายพันธุ์เขาซื้อไปแล้ว
อ๋อ
อันนั่นมัน
ขยายแบบไหน
ยางอินเดียสีชมพู
ขยายแบบไหน
ก็ตัดท่อนมา
ตัดชำเนาะ
จ้ะตัดชำ
โอเค ชำแบบไหนชำน้ำหรือชำในมะพร้าวสับ
น้ำก็ได้ เขาเรียกอะไรล่ะ
เรียกอะไร
มะพร้าว
มะพร้าวสับ
ดินเผา
ดินเผาดินแกลบ
ดินแกะเผา
ได้ได้โอเค
ดำๆอะฮะ
โอเค โอ้โหวันนี้เราได้รับความรู้จากป้าเขียวด้วยนะเนี่ย
นี่ นี่นี่นี่ สวยไหมเนี่ย
เอออันนี้
เงินเงินเงิน
อ๋อฮะถ้าเป็นเอาจริงถ้าจเรน่ะถ้าชื่อภาษาไทยจะไม่ค่อยรู้แต่ถ้าเรียกก็เรียกเป็นตระกูลเช่นอโกนิมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเรียกรวมๆเลย
จ้ะนะเนี่ยตระกูลอันตระกูลมาเนี่ยแหละไอ้
<laughs> เออ
เวลาอย่างนี้
อ่ะ โอเคป้าเขียวมาป้าเขียวมีของดีอีกตัวหนึ่งโชคเก้าชั้นสีชมพูอ่ะ
จ้ะ
ป้าเขียวเดินฝั่งนู้น
จ้ะ
วันนี้ได้ป้าเขียวมาเป็น ไกด์นะครับ ไกด์พาชมสวน แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ถ้าใครอยู่ในละแวกโคราช
เนี่ยหนอนเขามาแทะ
แนะนำให้
เราไม่มองไม่เห็น มันเขาชอบมากลางคืน
มันมากี่ทุ่มประมาณกี่ทุ่ม
เราไม่ได้จับเวลา
แซวแซวแซวป้าเขียว คือไอ้หนอนพวกนี้จริง ๆ มันอยู่ข้างล่าง
จ้ะ
แต่ว่าถ้าคุยก็ได้ แต่แค่ว่าถ้าเขาจะมานะเขามาประมาณช่วง2 ถึง 3 ทุ่มหรือดึกๆก็ต้องสุ่มดู
อ๋อ ฉัน นี่
สุ่มดู
คุณเจเลดูนี่
อือฮึ
ใบมันกินทุกใบเลยอันนี้
บอลกระดาษ
แล้วฉันไม่เจอฉันมาดูประมาณนึกได้2
อือฮึ
ทุ่มลงมาดูโอ้โหตัวเท่าเนี้ย
หาย โอ้โอเป็นเหมือนหนอน
จ้ะ
หนอนแบบ
นอนผีเสื้อน่ะคุณดำๆ
ใช่จ้ะตัวใหญ่ๆเขียว
จ้ะ เขียวๆก็ตั้งหากตารู
ๆตาโลโลถ้าบ้านผมเขาเรียกว่าบุ้งบุ้งตาโลเออเนาะสำหรับคนโคราชน่าจะรู้
ๆจ้ะ บุ้งตา
อันนี้เป็น กวัก
รักใบโพ
กวักใบโพนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ค้าขายอยากได้เป็นต้นไม้มงคลเนาะเนาะ
ไปเป็น มงคล
ผมเคยเห็นฟอร์มใหญ่ๆเนี่ยสวยสวยมากเลย
มี สวยไหม
พลูราชินีหินอ่อน
หินอ่อน
ช่วงที่แพงๆเนี่ยต้นหนึ่งก็ 300-400เลย
เนาะ
คือโดดโดดสูงเลยค่ะ ต้นเล็กๆนะครับ
โอ้โหคุณเจเลดูอะไรนี่ นี่แหละตัวนี้หรือเปล่าที่มันกินน่ะ
ไหนครับ
นั่น
โอ้ <laughs> ใช่ครับใช่
เลี้ยงเป็นตึ๊บเลยนั่น โอ
อันนี้ห้
ย
อยทากครับ
หอยทากโอ้ย
ก็เก็บใส่ถุง
โอ้
เอาไปย่าง อุ้ย <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
ห้ามหัก
ค่ะ
หักโหม
จ้ะ
เนาะพอดีป้าเขียวเพิ่งไปผ่าหัวเข่ามานะครับเพื่อนๆ
ค่อยเป็นค่อยไป
โอเค ท้ายคลิปแล้วมาท้ายคลิปก่อนที่จะเลจะกลับเนาะวันนี้จะเลได้ฐานละ2ถุงเนาะป้าเขียวอยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆบ้าง จะเชิญชวนยังไง
ก็ถ้าจะมาดูก็ ถ้าเข้า
มีเบอร์
จะมีเบอร์โทรเดี๋ยวคุณเจเลให้
โทร ขึ้นให้ โอเค
จ้ะ ขายไม่แพงค่ะ
แล้ว ไม่แพงไม่แพงเนาะ
ไม่แพง มันก็ไม่ได้มีมากที่เราปลูก ที่เห็นอยู่นี่ใจชอบทั้งนั้นเลย
อือฮึอือฮึอือฮึ
เราก็เลยปลูกนี่ไงคุณเจเลนี่ต้นนี้ต้นใหญ่
อือฮึใช่ใช่ อันนี้ผมเห็นครั้งแรกเลย อันนี้
ใช่ไหม
ผมถ่ายตอนขึ้นต้นเลย เพราะว่าเป็นฟอร์มเขาเรียกว่าฟอร์มแม่
เนี่ย จ้ะ
ฟอร์มแม่พันธุ์
จ้ะ
เนาะก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆที่ติดตามเจเลนะครับ
จ้ะ
แล้วโดยเฉพาะอยู่ในโซนโคราชอย่าลืม แวะมาคุยแวะมาแลกเปลี่ยน เรื่องต้นไม้ เพราะว่าทั้งป้าเขียวแล้วก็คุณลุง
อันนี้
ชอบปลูกต้นไม้
ภูแอปเปิล
อ๋อเหรอ
เนี่ยเขาเรียกภูเนี่ยฉัน ขายไม่ได้ฉันเลยไม่ได้น
เอี่อ
ตัด ทำได้อีกหลายต้นเลย
เออทำได้อีกหลายต้นเนาะอ่ะสำหรับเพื่อนๆอย่างที่บอก วันนี้เลี้ยงด้วยใจจริงๆครับ แล้วก็สภาพต้นไม้ที่พี่เลดูเนี่ยโอ้โหแบบสีสันสวย คืออาจจะไม่ใช่ไม้แบบราคาแพงหลักพันหลักหมื่น แต่แค่ว่าวันนี้เลี้ยงด้วยใจจริงๆใจชอบ
ใช่ ใจชอบ ใจชอบมาปลูก
ใจชอบจริงๆเนี่ยอย่างต้นนี้โอ้โหขอบอกเลยสวยสวยมากๆนะครับเพื่อนๆ โอเคยังไงฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่เลก็จะมาอัปเดตมาคุยกับป้าเขียวอีกมาเยี่ยมนะครับเดี๋ยวจะหาต้นไม้สวยๆมาให้ป้าเขียวไว้ทำพันธุ์ด้วย วันนี้ก็
นี่สวยไหมเนี่ยสวยไหม
ต้อง
ก็
สวยไหม
อ้าวเจอของดีอีกต้นคุณลุงบอกว่าสวยไหมนี่สวยนะอันนี้
ตอน สวย
เขาเรียกชื่ออะไรคุณลุง
ไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะ
อะไรเนาะ
เดี๋ยวนะพวกที่เล่นแคคตัสพวกที่เล่น
นั่นเด็ก จ้ะ
ไม้
นี่ก็
สวยอยู่
เดี๋ยว
ลุงเห็นอะไรสะดุดตาแกก็
เอางี้แล้วกัน
ขอเข้ามาแบ่งปันเข้ามา
ถ้าเพื่อนๆที่ดูอยู่แล้วรู้เม้นบอกให้ด้วย
ใช่
อันนี้
หนวดปลาหมึก
หนวดปลาหมึกด่าง
งามอยู่
นี่แหละครับ ใครที่ชื่นชอบไม้พันธุ์แปลกๆนะครับเชิญเลยเชิญเลย
ที่ปลาวาฬก็มี
ไหนคีบปลาวาฬโอ้โหใช่
นี่ จะเลถ่ายอันนี้
ต้นนี้หรือต้น
อันนี้คีบปลาวาฬใจแอนเพื่อนๆขอบอกเลยเลี้ยงดีๆไซส์ใหญ่นี่ใหญ่มากๆเลย
สวย นี่พ่อยกให้ดูสิ
มังกร
อ๋อโอเคอันนี้ไง ผมเอากล้องมาถ่ายนี่เลย จะยกกระถางหรือจะมาแบ่งก็ได้ราคาพูดคุยกันได้
แน่น ใช่ ใช่
แต่คนอื่นจริงๆอ่ะวันนี้วัตถุประสงค์ของพี่เลคือหนึ่งเลยอยากให้รู้จักป้าเขียวก่อนเนาะอยากให้รู้จักแล้วถ้าชื่นชอบต้นไหนทักเบอร์โทรได้แล้วก็มาพูดคุยมาเยี่ยมมาเยือนเพราะว่าช่วงนี้ป้าเขียวไปไหนไม่ได้ดูหัวเข่าก่อน <laughs>
หัวเข่า แต่พรุ่งนี้หมอนัดแล้วค่ะคุณเจเล
หมอนัดแล้วใช่ไหมครับ
หมอนัดไปดูแผล
โอเคเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปของป้าเขียวเนี่ย
ให้ค่ะ
ให้คนรู้จักเยอะ
อันนี้เขาเรียกอะไรใหญ่เนี่ย งาม
ๆต้นนี้เหรอครับ
งามนะ
เอ
ยายเพิ่งได้มา
สับปะรดสี
มันสวยเนาะ
ถูกต้องเป็นสับปะรดสีแต่ถ้าจะให้ระบุชื่อลึกลงไปพี่เลก็ไม่รู้ก็เลยเรียกรวมๆว่าสับปะรดสี
ใช่
อันนี้ส่วนอันนี้เสน่ห์จันทร์
พ่อว่าอะไรเนี่ยพ่อนึกได้ไหมพ่อ
โกเมนหรือเปล่า
โกเมนเนี่ยอันนี้น่ะพ่อ
เสน่ห์จันทร์โกเมนใช่ไหม
อันนี้เขียวจันเขียว
โอ้จันเขียว
จะ ไอพัดโบก
พัดโบกพัดโบกครับใช่ใช่ต้นนี้
จ้ะ พัดโบกสีทองพ่ออันนี้น่ะ
ปลูกในน้ำอย่างสวย
อันนี้ไอ้อะไรนะ
ต้นอะไรเป็นว่านไหม
ว่านที่กนิษ
เออนั่นแหละ
ว่านพิฆเนศ
นึกไม่ออกคือ
ใช่
เหมือนพระพิฆเนศนี่เหรอครับโอ้โห
นั่นเด็กกำแพงเจ็ดชั้น
เห็นไหม
บางคนเขาก็เรียกกำแพงเจ็ดชั้น
มีสองชื่อกำแพงเจ็ดชั้น
เอาอย่างนี้ผมรู้แล้วจริงๆแล้วเนี่ยลุงกับป้าเนี่ยเป็นนักสะสมไม้ซึ่งไม้บางตัวเนี่ยเป็นไม้ที่
นกคุ้ม
ไม่รู้ชื่อแต่ว่ามี เอาเป็นว่า
ไม่รู้ชื่อ
เพื่อนๆคนไหนอยากได้ไม้แปลกๆเนี่ยต้องมาสวนเพราะว่าเผลอๆอาจจะอยู่ในหลืบในมุมนี่แหละครับเนาะ โอเค วันนี้ถือว่าได้
เอาไปตั้งแผงมาก็เยอะเหมือนกัน
รีวิว
มาทางนี้สักหน่อย
มันก็แลมีพริกได้
สวยไหมเนี่ย
อ่ะตัวนี้อีก อันนี้ก็มีชื่อนะ
อันนี้เศร
เขาชื่ออะไรไม่รู้ผมไม่รู้
ษฐีใหม่ป่ะเอ้ยไม่ใช่
เนาะ
เศรษฐีรายวัน
เศรษฐีรายวันเหรอ
บางคนก็เรียกงั้น
เออ คือด้วยความที่คนไทยชอบตั้งชื่อแล้วมีไม้ใหม่ๆเยอะ
ใช่
ใช่
จ้ะ
ถ้าจะให้เจเลบอกเจเลก็รู้แค่ว่ามันคืออโกนิมา
เอาโกดิมา
เออแต่ว่า
ใช่
ตระกูล
แค่ว่า
อโกดิมา
ใช่แล้ว
ตระกูลนั่นแหละ
แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ชื่อเจาะลึกอย่างที่บอกเม้นให้ด้วยนะคลิปนี้จะได้คนเห็นเยอะๆเนาะ
ปลูกด้วยใจรักมากเลย แต่มันนี้ตอนนี้ไปไหนไม่ได้แล้วขอแบ่งปันใครจะมาแบ่งปันก็มาเลย
คนใจรัก <laughs> เออคนไหนถือไม้มาแลกป้าเขียวก็ได้อย่างน้อยวันนี้คนรักต้นไม้ ก็จะได้มาเจอกัน ถ้าพูดเรื่องไม้นี่คุยได้ทั้งวันเนาะลุงเนาะ
นี่จงอาง
เออ
เพิ่งได้มาใหม่
จงอาง ไม้ไอแถวภาคใต้
ใช่
ขึ้นตามเขาบ้านเราไม่มีขึ้นตามธรรมชาติ
บอลอันนั้นก็มีเป็นคน
นี่ก็สั่งเขา
บอลดำ
แบ่งกัน